จบ
โอ้อาเอ้ยค่าแรงกันกี่บาทเนาะอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อน
เบิร์ด ขับรถฟรีสาม
อ่าพอก่อน
มือพุ่นแล้ว
เนาะ
พอก่อน
ค่าแรงไม่เหลือหรอก
เอาปะ
ใครมีแต่ปูด้วยครับ
โอ
หมื่นหมื่นหมื่นแปดหมื่นอันนี้
้
เอาตั้งหนึ่งดิ
อยู่คาสับ
อันนี้แป้นผมไหม
สามสิบตันเนาะสามสิบตันเนาะเคยธรรมดาที่ไหนนี่
แป้นผมแม่นะช่วย
เอ๊ะพี่ฮะ
เดี๋ยวเอาออกดิเอาออกดิมันยาวพด
เอาวีโอไปอัดให้ลูกลงนะ
เอาเอามันสั้นๆคาดตอกเดี๋ยวมันเป็นหมูรอไป
อ่ะ
เออ
เว้ย
หนึ่งหนึ่ง
เอาไป
หามาเครื่องนึงไง เอามายัดใส่ข้างหน้าเนี่ย
ว่ากินเหล้า ให้ประกันกินแทนไป
บอบอ
ไอ้ลุง
ไม่กินในเบียร์ตัวนี้ข้ออ่อน
เอามายัดใส่ข้างหน้านี่สำคัญ
พออ่อนพอมาถึง
ห้ามอ่อน
บ่ได้บ่ได้สั้น
คลองเลย
นี่นี่
เอาท่าน
คุณควร ควรคุณเนี่ย เอาไปมันทำตีมุมหลอม กินไอ้เมา
ไอ้พวก
กินไอ้
คน
นี้เด้อ
เมากินไอ้เมาได้เลย
ลูกค้ามากลับบ้านครับจม
แล้วมึงได้น้องมึง มึงเอาไปให้บางนี้นะมึงนอนกินน้อง
เอา
น้องเนี่ย บอกบอกเอาตัวนั้นขึ้นก่อน
ใช้แม่แรงยี่สิบตัน
เดิน
สามสิบตันครับ
บอกเอาขึ้นเอาตัวนั้นขึ้นนั่นให้มันค้างไว้
ยี่สิบห้าตันสามตัว
ต่อกี่ว่าต่อแวนนะ
อย่าให้อย่าให้รอมันนั่นไหล
พูดเลยได้
เจ้าอีกละเจ้าอีกไป
สีมันทุกบ้านเลย
ไป
ว่าเป็นมันทุกเรื่องเดียวตัว
เออไปขายบ้านกูเลยบอกแกตุ้มน้ำเลย
ไปเลยไปตามรถไถมาเลยไปนี่
มาดูครับนี่
เดี๋ยว
ไม่ได้หรอก
เพราะทำไม่ขึ้นกับเมื่อกันนี่ตรวจเลยถ้าแห้งไปดี
รอบๆครับนี่ กลับมาเยี่ยมบ้านครับ แอบข้างมาก ตกเลย
แต้มน้อง
<laughs>
ไทยมือหรอ
ให้กี่มือไป
ตัดมือละเออไม่ไหน
บ้าน ลองขึ้นดูครับ
ไม่เอาสายหลายทั้งหมด เฉพาะที่นั่นก็
ติดนี่ลุงติดบ่ ไปไปได้หรอกไปได้เลย แต่ว่าก็หลุดแล้วอยู่หลังไม่มีปัญหาหรอก
เอ้ย
เป็นไรแล้ว
เดินเดิน
เป็นไรแล้ว
ตัวลูกตัวหลานเนี่ยเด้อ
เหลือไปแล้ว
เราจะได้คิดอะไร
ไปแล้ว เอาออกไปเอาออกไป
แล้วสุดท้ายยังหันละ
บ่
พอรถเล่นรถ
ได้ได้ว่าเป็นยัง
รถวิ่งออกก็หลุดมั้ง
พอแล้วพอแล้วเท่านั้นจะไปกลัวร้อยมันถึงติดนอนนี่มันยากอยู่ได้
เอาออกมาสิ เดี๋ยวออกมาถ้า
เดี๋ยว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 
ถ้านี่ไม่ได้ออกข้างหลังเด้อ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เอาไม่โยงกันเด้อ ไม่ยังเราอย่างนี้เลย
โอ้ยไปโยนทำนักกว่าเนาะ
สองอัน
เดี๋ยวเอาคิดเดียวคนนี้
เล่นเดียวเนี่ยของคุณนี่
เอาไม้ออกก่อนครับ
ไม่ใกล้แล้วกันยกแล้วกันเดี๋ยวออกไกลเลย ไปเดี๋ยวดีนะดิ
น้อง
แรงก็ไปตัวนั้นล่ะ
กูขึ้นเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยร้านเมื่อยแล้วได้หิวข้าวแล้ว
จะลองดูครับนี่
เดี๋ยวก็มีเราก็มี ผมอะไรร่วมอยู่
ปั๊มลมก่อนครับ
ทานไปเหรอวะ ไอ้คือทานไปเลยเว้ย ได้ออกมา เออ อาตมันปาตา
โอ้ ใจโยครับโอ้ดีใจครับ
เขาไปขึ้นล่องเบิ้งว่าพ่อใหญ่อ่ะ ไม่ได้กินอีกเทีย
รถแรงรถแรงบุญช่วย
เบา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 
ลาบเป็ดกับสิกำลังสิลาบอยู่ ไม่กินที่ไหนเอา
ตรงก่อนตรง
เที่ยงมาแม่
ออกไปที่แข็งก่อนวะค่อยหักเอา ออกไปที่แข็งแข็งหน่อย
เบียดไปพุ่นเลยเบียดอย่าไปเบียดลงทางคุณอีกแล้วล่ะ
เห็นบ่ได้เห็นกูมากูมาทีเดียวก็ต้องมาจ้างรถไถเขา
สุดยอดสุดยอด
อย่าไปเบียดลงทางคุณอีกนะเสาไฟฟ้าเอาบ่ได้เลยเด้
เจ้ากินเหล้ากินยา
แต่ไม่ฝากกูเกี่ยวด้วย
โอ้ยมันยังดี
ไปทางคุณเลยขึ้นบ่ได้เลยแล้ว
เที่ยวก่อน พี่ดาวไปเที่ยวก่อน
ทำเหมือนทำเหมือนรถซาลี่เนาะหา
มาพี่ได้อยู่นี่ เดี๋ยวที่ไปเดินหนาไหม
คอยมาเอาลูกครับ
เออเนี่ยนะหักมาเลย
ตรงมาตรงมาก่อนตรงตรงตรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
มามามา โอ้พี่ละโอ้มาพี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนาไหมหนาไหม หนาไหม
ไปไหนช่วยเดินหน้าแม่ไอ้แบบนี้เลยมึงถอยเขาข้างซ้ายเขา
เอาหนาหนามันอยู่นี่นะ
ไหนลองจะจะต่อ
ตรงมาเลยตรงมาเลย เดี๋ยวบอกฮะตรงมามัน
โอ้รอหนาจมนี้ เดินหนาไหม เดินหนาเดินหนา
โอ้ยจะจมอีกแล้วเฮ้ย โอ้ เกือบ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  เกือบเกือบ
แต่ยังโบกมาวะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอหนา
ลงมาก่อน ทหารลงมันเออพวกทหารลงมาเออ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 
ฝนก็จะตกครับนี่
โอ้ยดีจังวะ
มันภาษาดินเนาะรอกัน
พุทพุทพุทหนาแก้มหนายางนะมัน
งัดเอาครับนี่
รอรอนั่นโอ้ยไม่เบา
มา เข้ามันบ่มาน้ำเนาะเข้ารอมันบ่มาน้ำ
พวกมาได้เลยดิ
ห้องนี้ไว้หลายเลยช่วย
ติดก่อน
ไปมาเลย ขึ้นนั่นขึ้นได้อยู่
ตรงมาเลยตรงมาเลย
เอาแค่นั้นได้เนี่ย ได้เนี่ย
หักหักหัก
ได้ได้ได้เฮ้ย เฮ้ย ได้ดิ ญาติยังเป็น
ตรงตรงตรง
ตรงเลยตรงเลยตรงเลย ตรงเลยตรงเลย ตรงเลย
ตรงเลยตรงเลย
หักซ้ายนิดนึง หักซ้ายหักซ้ายเลยหักซ้ายเลย
ได้ได้ได้แล้ว
คืนก่อนคืนก่อนคืนคืน คืน
ได้อีกได้อีก
ได้หน่อยนึง
ได้อีก
คนนั้นมันจะ ได้ เวลาเอาไม่รู้
เลยเลย เลย เลยเลย โอเค
ลงเองไม่ไปล่างเอา
โอ้
ล็อกล็อกล็อก
ล็อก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  ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ไปจอดมองไม้เด้อมาจอดมอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดลง
โอ้ ได้แล้วครับนี่ โอ้ เกือบไปเกือบไป เกือบค้างคืนเนาะนี่ เออ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ